ถ้าฆ่ามีถ้าฆ่ามีมันก็มีชีวิตด้วย ถ้าฆ่ามันเนี่ยเดี๋ยวมันก็เหลือลูกของมัน ไม่มีใครเลี้ยงลูก
ไม่ต้องจะค่ะจะค่ะ
แล้วก็ในหลวงถึงบอกว่าถ้าใครฆ่านี่ต้องให้ตำรวจจับได้
ได้ เข้าใจนะ ที่ปากมันเป็นอย่างนี้
ใช่นะ พวกจับ
เออ เออ เออ
อุ้ยแค่นี้ก็สวยแล้ว อ่ะทาสวยๆนะคะ เรารักในหลวงอ่ะ
อ้าวไม่มีแมงมุมเหรอครับ อ๋อจะไปทิ่มมันนั้นทำไม ผมก็ว่าข้างล่างสิว่าข้างล่างที่
อ๋อ
พื้นดินว่า
เราโล
มาพ่อรถให้
ดูว่าอะไรนะเดี๋ยวโดนอะไรกินนะ เออ
ก็น่า อ้าวทำ จัดทำ
ดีทำอะไรอีก ดีทำอะไรโดนหัวน้องนะโดนหัวน้อง
เนี่ยว่าตรงนี้ก็ได้เนี่ย
นะ
ผมว่าตรงนี้ก็ได้ลูก
อะไรนะตรงนั้นคืออะไรนะ อันนั้นคือตัวไหนนะ เดี๋ยวใช่ป่ะ
งู
มีงูด้วยเหรอ ไหนงูตรงไหนอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
อ่าทาสีสวยๆลูก มีต้นข้าวไหมมีภูเขาต้นข้าวไหม แค่นั้นก็ดีลูกแค่นั้นก็สวยขอให้มีในหลวง
จะ ไม่มีจักรจันทร์เหรอครับ
ทาสีสวยก็ลากเส้นด้วยนะ
ไม่มีแมงมุมเหรอครับ งูตัวนี้ทำไมไม่มีหัว
มันขึ้นไปตรงนั้น
เย้เออใช่ <laughs> ช้างจะมองเหงาตะเลียจอยโล เม้น
เอ้าทำไมงูสีดำด้วยอ่ะ
อ่าชื่ออะไรอย่างเงี้ย
เป็น เป็นมือ
พ่อลบนะ ชาลบในหลวงอะนะ
อะไร เออ
นั่นคือตัวอะไร
คือตัวอะไรคือ
อืม ชา
เอาเดี๋ยวถ้าครูเอ็นถามว่าทำไมงูไม่มีหัวล่ะเองต้องตอบว่าไงอะ
มันมันคือเป็นคน